สวัสดีครับ วันนี้อาบูไปไหนจะพาทุกท่านมาที่สนิทแฮนด์เมดนะครับ เราจะมาทำกิจกรรมในช่วงวันหยุดยาวเพื่อ ลดความเครียด วันนี้ผมนัดเพื่อนเก่าผมมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะเป็นใคร คือมึงไม่ต้องพิธีการอะไรเลยนะเว้ย
ไม่มีกาอะไรทั้งนั้นอ่ะ กูเหมือนกูคุยกับมึงปกตินั่นแหละไอ้เหี้ย
วันเนี้ยได้เวลาแล้วที่แบบว่าต่างคนต่างว่าง เราจะมาคุยกันว่า สถานการณ์ช่วงเนี้ย ที่เราออกไปไหนไม่ได้เนี่ย
นี่ถ่ายอยู่ใช่ไหม
ถ่ายอยู่
เออ ขยขยับไปนิดนึงขยับไปนิดนึงรู้สึกว่ามันจะใกล้จนเกินไป คือช่วงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเฮ้ย
เออ
ต้องระวังเป็นพิเศษนะเป็นไง เป็นไงนี่
โอ้ยใกล้ใกล้จริงๆ
อย่าอยู่ใกล้อย่าอยู่ใกล้
จริงๆคือจะบอกว่า เออผมมีเทคนิคในการคุย
อย่าหันหน้ามาทางนี้ด้วยเดี๋ยวน้ำลายมันจะกระเด็นมาโดน
คือ เราจะไม่พ่นลมออกนะเราจะดูดลมเข้าไปสวัสดีครับ แม่งรับเชื้อไปมากกว่าเดิมอีกเข้าเรื่องก่อนดีกว่านะครับวันนี้เราสองคนอยู่ที่สนิทแฮนด์เมดก็ไม่ได้อะไรเพราะว่ามันเดินทางลำบากช่วงนี้เราไม่อยากให้ตัวเองมาไปรับเชื้อเพิ่มเราสองคนก็ไม่ได้มีเชื้อ
ตรงคำว่าเชื้อเนี่ยหันไปทางอื่นได้ไหมพอช้างสอเสือฟอฟันทุกอย่างเนี่ย
อ่า อ่า
ตัวตัวแพร่เชื้อเลยนะสนุกครับ สุชาติอย่างเงี้ยสนิท เวลาจะพูดอะไรทีเนี่ยมันก็ต้องแบบว่า มันก็ต้องระวังหน่อยนะ
จริงๆพี่BUXเขาต้องปิดแมสป่าวะมันไม่ใช่ใส่แว่นป่าวะ
เอ้ยใส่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 อย่าหันมาทางนี้
ถึงไหนแล้ววะเนี่ย สถานการณ์ตอนนี้ถ้าคุณอยู่บ้าน คุณจะทำอะไรกันนอกจากดูรายการท่องเที่ยวดูรายการทำอาหารนู่นนี่นั่นเราเปิดช่อง YouTube เนี่ยเราจะเสพอะไรได้บ้างที่ไม่เครียดเกินไป
อืมปกติถ้าเกิดว่ามันมีงานแบบแต่ละคนเนี่ยทำงานกันอยู่ทุกวี่ทุกวันเราอาจจะไม่มีเวลาที่จะมาทำอะไรในสิ่งที่เราอยากจะทำ
อ่า
อย่างเช่นพวกงานอดิเรกหรือว่างานที่เราสนใจแต่ว่ามันไม่มีเวลาที่จะไปทำเพราะเราต้องแบ่งเวลาส่วนหนึ่งอะไปทำสิ่งตรงนั้นคราวนี้เนี่ยในสถานการณ์จริงป่ะมันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเราก็ได้ใช้เวลาเนี่ย มาทำในสิ่งที่เอ้ยเราอยากจะรู้เราอยากจะทำงานมันมีเวลาว่างมากขึ้นใช่ไหม
อ่า
แทนที่จะมานั่งแบบว่า เออ เฮ้ย เราจะติดเชื้อเปล่าวะเราจะเป็นไรเปล่าวะ
วิตกวิตก
เออจะมานั่งวิตกจริตอ่ะ
อืม
เออให้สมองเนี่ยมันกลั่นกลั่นความคิดมาว่าเฮ้ยเราจะเอาตัวรอดกับสภาวะอย่างนี้ยังไงอืม
เราต้องปรับตัว
ต้องปรับตัว
อ่า
ถ้าอยู่ในช่วงที่ มันไม่สามารถติดต่อกับผู้คนได้อะไม่ได้อยู่รวมกลุ่มกันเยอะๆ
ครับ
เราจะทำอะไรมันต้องเบื่ออยู่แล้ว
อืม อ่า
เราก็ต้องหาอะไรแก้เบื่อกันหน่อยอืม
อืม
อย่างเช่นถ้าเกิดว่า คนที่ชอบทำงานประดิษฐ์ประดอยอะไรเงี้ยอืมอย่างผมเนี่ยผมชอบนะงานประดิษฐ์ประดอยคือมันสามารถทำได้อยู่ตลอดเวลาเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะว่าของพวกนี้มันเป็นเรื่องของทักษะมันต้องมีการฝึกซ้อมอยู่ตลอดเวลา
ครับ โอเค
<laughs> มันก็ต้องมาคอยระแวงนะเรื่องอะไรพวกเนี้ยในช่วงที่มันเกิดสถานการณ์แบบเนี้ยอุ้ยโอ้โหเมื่อกี้เอามือไปจับหน้า ลืมเลย
โอ้โห
เหมือนไม่มีโจทย์อะไรเพิ่มขึ้นมาในชีวิตอ่ะ
อืม
<laughs> แบบต้องมานั่งทำอะไรอย่างเงี้ย
อย่าคิดว่ามีคนเดียว
คือ ต้องมานั่งคอยแบบนั่งทำอะไรอย่างเงี้ยเออ ห้ามโดนหน้า
คือเราล้างมืออยู่ตลอดเวลานะครับ
ห้ามเอามือ การที่เราไปเจอผู้คนเยอะเนี่ยมันอาจจะมี ทำให้เกิดความเสี่ยงเยอะ
ไม่ให้ตัวเองไปเสี่ยง
<laughs> ใช่ ทำถูกแล้วต้อง
อย่างวันนี้ที่มาคุยกันนะผมไม่ได้เข้าไปในห้องแอร์เลยตอนนี้เรามาฆ่าเชื้อก่อนโดยแสงแดดจากธรรมชาติเที่ยงกว่า ว่ามันเล็งว่ะ
<laughs> มึงก็อย่าโดนนานเนี่ย ตอนแรกคิดว่าจะมานั่งกินกาแฟคุยกันกับเพื่อนนะครับแต่ทีนี้เนี่ยบรรยากาศที่มันแบบเฮ้ยมันมีกิจกรรมอะไรให้ทำ
ครับ งานเซรามิก
อ่า ใช่จะเป็นพวกงานเซรามิกมากกว่า
ครับ
เมื่อกี้ไปคุยกับเขาเขาบอกว่าเขามีเตาอบด้วยเออผมคิดได้ว่า
เออ
เฮ้ยถ้าตอนนี้มีโอกาสทำอะไรได้ก็รีบทำเลยเดียว
ถือว่าช่วงนี้มันเป็นนาทีทองของทุกคนเพราะบางคนทำงานประจำเนี่ย
เออ
หกวันห้าวัน
อืม
เวลาจะทำอะไรที่เรารักเนี่ยก็ต้องทำในวันหยุดใช่ไหม
อืม
ทีนี้มันแบบเจ็ดวันในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยคุณ
อืม
plan เลยคุณจะทำอะไร
อืม
คุณจะเสพข่าวคุณจะนั่งทำงานอดิเรกที่คุณชอบคุณจะมองหางานเสริมตอนนี้คุณมีเวลาคิดแล้วคุณไม่ต้องไปลางานใช่ไหม
อืม
แล้วคุณไม่รู้ว่าไอ้ช่วงเวลาเนี้ย มันจะยาวแค่ไหน
อืมคือมันก็ไม่มีใครรู้อ่ะ
เพราะฉะนั้น ไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นคุณป้องกันตัวเองแล้วคุณก็ลองเปลี่ยนปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตดูนะครับ
อืม อืม
มันมันมันอาจจะทำให้คุณเกิดปิ๊งไอเดียแล้ว เก็ตอะไรที่มันได้มากกว่าที่เคยเป็นอยู่ก็ได้
อืม
ถูกไหมผมผมพูดเวอร์ไปไหม
มันก็ไม่เวอร์หรอก
อ่า
เออมึงอาจจะจริงจังอะ มึงอาจจะเป็นคนแบบจริงจังอะไรสักอย่างนึงอะแต่มันก็ไม่เวอร์หรอกนะบูนะ
อ่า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 
แล้วนี่เราจะคุยห่างกันอย่างนี้จริงใช่ไหมเนี่ย
อย่างเงี้ยปลอดภัยสุด
เฮ้ยถ้างั้นเนี่ยขยับมาใกล้ๆแล้วหันหน้าไปทางอื่นก็ได้ไม่งั้นมันจะไม่ค่อยได้ยิน
อ่าโอเค อ่า
เออเออ
โอ้โห
ถุยไม่ได้ด้วยถุยไม่ได้ด้วยเฮ้ยเราก็เรื่องการคุยเนี่ยจะมาอยู่ใกล้ไม่ได้นะ
ครับ
อย่างคุยกับผมเนี่ย
เฮ้ย
รักษาระยะห่างด้วย
คุณบ้าหรือเปล่าพกตลับเมตรมาด้วย
ผมไม่สนหรอกเรื่องนี้ผมซีเรียสมาก โอเค
เขาบอกให้ห่างสองเมตรใช่ไหม
ผมอนุโลมให้คุณเมตรสามสิบพอ
อ่าได้
โอเคเนี่ยประมาณเมตรสามสิบเพราะงั้น
จักรแล้ผมสะอาดนะ
ก็เดี๋ยวถ้างั้นผมก็ต้องฆ่าเชื้อแล้วสิโอเคลมพัดไปทางด้านนู้น
โอ้โห
โอเคล็อกไว้ ฆ่าเชื้อ
นะครับเราผ่านการตรวจมาแล้วคัดกรองมาแล้ว
ได้ครับ โอเคอ่ะ
จาก
นี่
จากภูใคร
อะไรวะ อะไรวะภูใครงงงเลยนี่ก็กูงงเลย <laughs> กูงงเลยอะไร
รู้จักรู้จักองค์การอนามัยโลกวะ
อ้าวรู้
ฮูฮูฮูเออฮู
อ๋อ W
ใครเออดับเบิลยูเอชโอ
H O อ๋อโอเคโอเค การที่เราได้อยู่กับตัวเอง
อ่า
ใช้ความคิดสร้างสรรค์อะไรเงี้ยในการที่
อืม
ในการที่ใช้เวลาว่างให้มันเกิดประโยชน์อ่า
ลดความวิตกกังวล
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ดึงความคิดสร้างสรรค์ create
เอาไว้แล้วแต่คนไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ไม่แต่ละคนไม่เหมือนกันไม่ได้ไม่ทุกคน
เฮ้ยคุณเป็นแนวทางเดียวกันหน่อยดิ
เพราะว่า
คุยให้มันเป็นแนวทาง
เพราะว่าบางคนเนี่ยเออก็จัด
ฮูฮู
บางคนก็เฮ้ยจัดบ้านเว้ยมีเวลาได้จัดบ้านจัดห้องใช่ไหม
อ่า
เออได้มีเวลาทำความสะอาด
ที่จัดบ้านสิบสี่วันเลยเหรอ
เอาเฮ้ยบ้านมันก็ต้องแบบว่าคอยทับดูแลทำความสะอาดไง
อ่าอ่าอ่า
ของในบ้านมันมีตั้งกี่ชิ้นตั้งหลายชิ้นใช่ไหม
อืมอืมอืม
อืมเราก็ได้ทำความสะอาด พอเราจัดเสร็จเราไม่ได้จัดทั้งวันเนี่ยอืม
อ่า
เราก็มาวางแผนกันต่อว่าเออเฮ้ยวิธีการที่เราจะใช้ชีวิตในช่วงระหว่างเนี้ยเราจะมาทำยังไงเราก็
อืม
มี พอบ้านมันเรียบร้อยมันก็รู้สึกว่ามันก็ มันก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อใช่ป่ะ
อืม
เออ
มันก็ทำให้สุขภาพจิตดีขึ้นรู้สึกรู้สึกว่ากลับมาบ้านเรารู้สึกได้พักผ่อน
สุขภาพจิตก็จะดี ใช่ใช่ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยจะหาอะไรทีก็หายาก
เออ เห็นบ้านรกรุงรังนู่นนี่นั่น
ใช่กลับบ้านมาไม่สนุกอะน่าเบื่อ
อืม
อืม เดี๋ยวเราวันนี้ก็
ในวันนี้ไหนๆก็มาละ เดี๋ยวเราลุยเลยดีกว่าว่า มันมีอะไรให้เราทำมั่ง
เออได้โอเค
เนอะ
เนี่ยมันก็น่าจะตัดตั้งนานแล้วแหละ
ก็ ก็เนี่ยเออ
อืม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงมีมีก่อน มีอ่ะ ก็อยากทำนาเนี่ย มันมีรายละเอียดด้วย detail กระจุกกระจิกอะไรพวกเนี้ย
โหนี่ใช้มือเขียนเหรอเนี่ย
หรือว่าใช้ปากไหมปากเข้าจานแล้วก็ค่อยๆบรรเลงไป
เฮ้ยอันนั้นอันนั้นไม่ใช่เนี่ยเนี่ย มันคือเห็ดปะ
ไม่รู้อ่ะแล้วแต่คนจะจินตนาการว่ะ
เออเนี่ย
เฮ้ยแต่มันมีรูป่าวะ
สีมัน
อ๋อไม่มีรูอ๋อรูมันน่าจะอยู่ตรงกลางเนี่ยมั้ง จัดการมั้งวะเฮ้ย
โอ้ย
ไม่อยากจับเลยอ่ะ
ไม่ได้ฮะ
จับเสร็จเนี่ยเอาเอาล้าวครับล้าวครับอ้าว ไม่ได้ทำอ่ะเพราะพี่ไม่มีไม่ล้าวนะคุณจับแล้วมันล้าวแบบอาการชนิดนึงอ่ะ
นี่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 พี่บั๊กมัน นี่มุมนี้
ใช้แทนใช้แทนคำว่าคือคันน่ะก็คืออยากอ่ะ
อ๋ออยากอยากมุมนี้สาวๆอาจจะชอบนะฮะมุงมิงมุงมิงหน่อย
เออ เราไปถามเขาก่อนดีกว่า
ถามใครอ่ะ
พี่ครับ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวไปถามกัน ขอขอขอเล่นหน่อยได้ไหมตอนโทรยิ่ง ได้ลองดู ว่าตอนนี้ไม่มีคิวคนใช้เครื่องอะไร ไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้วตอนนี้ หรอ ลองเล่นดูได้ แล้วผมไม่เคยเล่นนะ ได้ ช่วยเป็น ได้ เทรนเนอร์หน่อยได้ไหม นี่อะไรเนี่ยของโคนเหรอ โคนหลัง ของโคนอะไรเนี่ย
เอามาถูกคนด้วย
อ๋อ อันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับพวกนี้เลยนะ ส่วนตัวใช่ไหม
ไหนนะ
อันนี้เหมือนมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
อันนี้ด้วย
ของจริงของจริงอันนี้
เอาเหรอ ตาไม่ค่อยดีว่ะ
ทีนี้ผมจะทำถ้วย อะไรยากง่ายๆว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเล่นพร้อมจานเลยดีกว่า เดี๋ยวต่อให้ป่ะ
อ่า
เก่งก็ตัวเก่งตาม
ทีนี้ถ้าถ้ามันเก่งขาเก่งอะไรเรายกขาออกได้
เฮ้ยเฮ้ย หลับตาทำนะ
ที่เขาตลก
รวมก่อนเนี่ยรวมล่างเนี่ย ไม่น่าเลยคุณนี่ทำให้ผมเสียสมาธิเลยนะ โอ้ผมมากครับ
คือนี่ถ้าไม่เกิดภาวะแบบนี้นี่ผมไม่มีเวลามานั่งทำถ้วยใส่น้ำมนต์เอง
เติมน้ำให้
เลยอุปกรณ์ตัดออก อันนี้เละ ดินไปอยู่ตามมือทั้งหมดอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เดือดน้ำเหรอคะ ไหนมีปากด้วย
ตั้งใจตั้งใจ
อย่าให้มันบางมากนะครับก็อย่าให้เดียวกัน ใช่ คือที่จริงมันก็แล้วแต่ถนัดด้วยบางทีเราทำทำไปฝึกไป ถ้าเราฝึกไปก็มันให้มันดี
เรา โคนมันได้
ขาก็สั่นวะ โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่
เรียบร้อย
เรียบร้อย
นั่งเอาเก้าอี้เคลียร์ดี
เล่น
เอาใส่อะไร ใช่นี่เหมือนกันนะเนี่ย
ขอขอบคุณนะครับรายการอาบูไปไหนนะครับที่ให้ผมได้มาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆนะครับในช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับไม่ใช่ช่วงวิกฤตดิเรียกว่า
ช่วงโอกาส
ใน ในช่วง โอกาส
อะไรวะ
โอกาสอะไรมึงวะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณรายการอาบูไปไหนนะครับ ซึ่งเป็นรายการที่มีแต่คำถามว่าอาบูนั้นคือใครแล้วเขาไปไหนแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่ารายการนี้ทำให้ผมได้มาสัมผัสประสบการณ์ ใหม่ๆที่ผมอยากจะลองมาตั้งนานแล้วแล้วก็ได้ผลงานมาด้วยนะครับทั้งหมดห้าชิ้นนะครับ แต่ขอขอบคุณ มากเลยนะครับ
ใกล้แล้วใกล้กันไปแล้ว
เสียงใครอ่ะ
โปรดิวเซอร์
เหรอ
คลิปหน้าจะไปที่ไหนนั้นอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดสัญญาณรูปกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปสำคัญ
เดี๋ยวรอไปดูนะครับว่าเทปหน้าเนี่ยอาบูเขาจะไปไหน
ครับขอให้ทุกคนผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีครับผมสู้ด้วยกันครับ
อ่านดีๆอ่านดีๆเดี๋ยวตกใจ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สามสิบวันต่อจากนี้
เฮ้ยนี่สวยนะ